สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Funny Hex Merge นะครับ ก็เป็นแอปเล่นเกมนะครับผสมตัวเลขถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแอปมาใหม่นะแอปแบบนี้จะมาคล้ายๆกันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของกระเป๋าช่องแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นการสะสมเพชรแล้วก็ถอนเป็นเงินเข้าส่วนของ Wallet นะครับ มันมีเช็คอินสิบสองวันนะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำ เขาเรียกว่าอะไรนะ พอสะสมครบจริงๆมันก็ถอนยากนะถ้ามีสิบสองวันนะครับแต่ตัวไหนที่เป็นหนึ่งวันเนี่ยเออโอเคถอนง่ายนะครับเช็คอินหนึ่งวันปุ๊บคะแนนถึงสิบห้าเพชรแล้วก็ถอนได้สิบห้าสตางค์เนี่ยโอเคตัวนี้ง่ายนะครับ สำหรับการสมัครใหม่นะเราจะได้รับ สิบห้า สิบห้าสตางค์ฟรีนะครับ ตั้งแต่แรกเลยมันสามารถถอนเข้าฟรีนะครับมันจะให้ใส่ เบอร์ Money Wallet นะครับอ่ะเบอร์ True Wallet นะ ตัวนี้มันก็ ถอนเข้าได้เลยนะครับสิบห้าสตางค์นะครับ ช่องที่สองก็คือการเชิญเพื่อนนะครับตัวนี้จะได้ หนึ่งคนจะได้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็ตามนี้เลย ส่วนอันที่สามก็คือเป็นกล่องรูปของขวัญตัวนี้นะครับ คือภารกิจเจ็ดวันนะครับเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า มันเป็นเหมือนกันทุกแอปนะครับ ก็คือวันที่หกเนี่ยก็คือเชิญเพื่อนสองคนดูโฆษณาหนึ่งร้อยสามสิบส่วนวันที่เจ็ดก็คือดูโฆษณาสองร้อยเอ้ย สองพัน ครั้งแล้วก็เชิญเพื่อนสองร้อยคนเชิญเพื่อนสองร้อยคนเนี่ยเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คือยากนะเชิญเพื่อนตั้งสองร้อยคนนะครับ อ่ะก็ตามนี้เลย อันที่สามก็คือจะเป็นโบนัสที่เราเล่นนะครับ ตัวนี้มันจะได้ อ่าเอาชนะเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่น อ่ะตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราวันไหนไม่ได้เล่นเราเข้ามาถอนเนี่ยมันก็ได้หนึ่งสตางค์อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ อ่ะเราก็จิ้มจิ้มตรงไหนมันก็จะไปรวมกันตรงนั้นนะ อ่ะเล่นไป อ่าแนะนำให้คลิกตัวที่มันเป็นวงล้อเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เราแลกเพชรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องสะสมสิบสองวันนะเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวมาแนะนำแอปที่ผมสะสมครบสิบสองวันแล้ว แล้วมันถอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตัวไหนที่ล็อกอินแค่หนึ่งวันเนี่ยถอนได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะถ้าเป็นวงล้อตรงนี้ก็คือ อ่ะเราหน้าหมุนนะครับถึงมันให้เราดูโฆษณาแต่ว่ามันก็ถอนได้จริงนะ ตัวนี้ผมเล่นไปเมื่อเช้านะครับแล้วค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเปิดเข้าในส่วนของ True Wallet ให้ดูนะครับ ว่ามันได้เงินจริงไหม โฆษณาก็ประมาณนี้ครับสามสิบวินาทีนะ บางโฆษณาก็เป็นหนึ่งนาทีนะครับ แต่ตัวไหนที่ได้เงินเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ คือมันไม่ได้จริงแหละ อ่ะ ตัวนี้แอปยิงเงิน เนี่ยดูโฆษณาครบสามสิบวิต้องมารอตรงไอ้กากบาทขึ้นมาตรงนี้อีกนะ อ่ะ โอเคมาละ อ่ะ แล้วก็รอหมุนไปนะครับ ถ้าตกเงินคูณหนึ่ง อันนี้ได้หนึ่งสตางค์นะ มันก็งงเหมือนกัน ถ้าตกคูณสองบางทีมันก็ได้แค่ เอ่อ สามสตางค์สี่สตางค์ ตกคูณสามบางทีก็ได้หกสตางค์นะครับ มันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ กดผสมไปนะครับ มือถือผมค้างละ โอเค ได้ละ ก็กดดูโฆษณาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ แอป Dog Plus ก็เหมือนกันนะ แอปเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าในโฆษณาเนี่ยมันไม่ได้เยอะแบบนั้นนะ รู้สึกว่าเขาทำการตลาดใหม่นะ แต่ก่อนแบบให้ถอนได้หนึ่งหมื่นอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นวันวันพัทนะครับ แต่เวลาถอนมันก็เหมือนกับแอปที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะ ก็คือมันจะได้ทีละสิบห้าสตางค์อะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นพันเป็นหมื่นหรอก อ่ะ คลิกกากบาท โอ้โห หน้าจอดำไปแล้ว โอเคมาละ อ่ะ ได้คูณสองนะครับ รอบนี้ ได้เท่าไหร่ สองสตางค์ นี่รอบก่อนทำไมผมได้สี่สตางค์วะเนี่ย อ่ะ ก็เป็นแอปประมาณนี้นะครับ มันก็เล่นสะสมไปเรื่อยนะครับ เงินอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าถอนได้จริงก็ถือว่าโอเคละ ส่วนภารกิจไอ้พวกเนี้ยก็คือไม่ต้องสนใจนะครับ มันไม่ได้แน่นอน แล้วก็ไอ้ตัวเพชรเหมือนกันนะครับ ตัวเพชรผมคิดว่ามันไม่ได้หรอก อ่ะ ตัวเพชรตัวนี้นะครับ มันจะได้เฉพาะบางแอปนะที่มันมีล็อกอินหนึ่งวันนะครับ มีล็อกอินหนึ่งวันเนี่ยมันสามารถถอนได้ก็คือสองครั้งต่อวันนะครับ ก็รวมเป็นสามสิบสตางค์นะ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ โอเค ก็อยู่กับแอป Funny Hex Merge นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ เผื่อใครที่สนใจนะครับ ก็สะสมเงินไปเรื่อยนะ ก็ถอนได้จริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเข้า True Money Wallet ก่อน ลืมเลย เครื่องอาจจะช้านิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าดูในส่วนของรายการนะครับ เมื่อกี้มีหนึ่งสตางค์แล้วก็สองสตางค์นะครับ อ่ะ ก็ตามนี้เลย เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแล้วก็เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ มีหนึ่งสตางค์แล้วก็สองสตางค์นะ อ่ะ เดี๋ยวดูประวัติที่ผมเล่นวันนี้นะครับ ก็เป็นของ Funny Hex Merge นะครับ อ่ะ ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้เป็นของอีกแอปหนึ่งนะ อ่ะก็ถอนไปตัวนี้เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะ เพราะว่าเราเล่นปุ๊บสมัครปุ๊บเนี่ย มันให้กรอกเอ่อ wallet นะครับ เราจะได้ สิบห้า สตางค์ฟรีนะครับ ก็รับมาเรื่อยๆนะ ก็รวมๆก็ ประมาณ เกือบ สี่สิบ สตางค์นะ สี่สิบห้าสิบ สตางค์นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ